สวัสดีครับ ผมนายพงศ์สรร วงศ์ศักดิ์ไพโรจน์นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง สาขาเครื่องกลครับ Sec B วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงาน Mini Project ครับ โครงงานที่ผมทำนะครับ ชื่อเรื่องว่าห้องน้ำแมวอัตโนมัติครับ แรงบันดาลใจในการทำนะครับ เนื่องจากว่าผมนะครับมีเพื่อนที่ชอบมาบ่นกับผมครับว่าต้องคอยเก็บขี้แมวทุกๆวันนะครับ แล้วก็ขี้แมวนะครับก็มีกลิ่นที่เหม็นด้วย แล้วพอจะหาซื้อห้องน้ำแมวอัตโนมัตินะครับ ก็มีราคาแพงด้วยครับ ส่วนบางรุ่นนะครับก็มีข้อเสียด้วยครับ การตั้งปัญหาและสมมุติฐานนะครับ ปัญหานะครับมีราคาสูงกว่าที่ผู้เลี้ยงจะเข้าถึงครับ บางรุ่นในท้องตลาดนะครับมีข้อบกพร่อง เป้าหมายนะครับ เพื่อเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยผู้เลี้ยงเก็บขี้แมวครับ แล้วก็ทำยังไงให้แมวปลอดภัยมากที่สุดครับ ขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ หนึ่ง กำหนดหัวข้อ สอง วางแผนและสืบค้นข้อมูล สาม คิดหาทางแก้ไขปัญหาครับ สี่ ศึกษาการเขียนโปรแกรมและ flowchart ครับ ขั้นตอนการดำเนินงานลำดับที่ ห้า นะครับ คือการเขียน flowchart นะครับ ในการทำงานผมจะย่อยเป็นมอเตอร์ forward กับมอเตอร์ reverse นะครับ มอเตอร์ forward นะครับ จะทำงานโดยที่ ผมจะตั้งค่าไว้ครับว่าให้มันหมุนตามจำนวนรอบนะครับ ถ้ามันหมุนตามจำนวนรอบแล้วเนี่ย มอเตอร์ก็จะหยุดครับ และจบการทำงาน แต่ถ้ามันยังหมุนไม่ครบรอบนะครับ ที่ผมกำหนดไว้ มันจะมีปุ่มเช็คครับว่ามอเตอร์เนี่ยถึงจุดสูงสุดหรือยัง ถ้าถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ย มอเตอร์ก็จะหยุดครับ แต่ถ้าตรงเนี้ยมันจะมี Flex Sensor นะครับ คอยไว้เช็คว่ามีแมวเข้ามาอีกทีหรือเปล่าครับ เผื่อว่าโดนแมว มอเตอร์ก็จะหยุดทำงานครับ แล้วก็ piezo ก็จะทำงานครับ เป็นการส่งเสียงเตือนครับ หรือถ้า Flex Sensor ไม่ทำงานเนี่ย ไม่ทำงานอะไรเลยนะครับ มันก็จะทำการเช็คใหม่ครับ ไอ้มอเตอร์ forward กับมอเตอร์ reverse นะครับ จะทำงานแบบเดียวกันเลยครับ ในส่วนโปรแกรมหลักของผมนะครับ จะมีดังนี้ครับ เมื่อแมวเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะเช็ค P I R sensor เนี่ย จะเช็คว่าเนี่ยมีแมวเข้ามาหรือยังนะครับ ถ้ามีเนี่ย มันจะมาที่นี่ครับ คือ cat inside นะครับ พอเรามีแมวเข้ามาเนี่ย มันก็จะเช็คอีกทีครับว่าแมวยังอยู่อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าแมวยังอยู่นะครับ มันก็จะบอกว่า cat inside มันก็จะเช็คไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าแมวออกไปแล้วเนี่ยครับ มันก็จะทำการนับถอยหลังนะครับ สอง นาที ใน สอง นาทีนี้นะครับ ไอตัว P I R sensor นะครับ ก็ยังเช็คอยู่ว่าแมวกลับมาไหมนะครับ ถ้าสมมุติแมวกลับมานะครับ มันก็จะทำการเช็คใหม่ครับ แต่ถ้าแมวยังไม่กลับมานะครับ มันก็ส่งให้มอเตอร์ทำงานต่อครับ มอเตอร์ forward แล้วก็มอเตอร์ reverse ครับ reverse ครับ ขอโทษครับ แล้วจะทำการขึ้น new loop ครับ ขั้นตอนการดำเนินงานนะครับจะมีดังนี้ครับ ลำดับที่ หก นะครับ มีดังนี้ครับ ออกแบบและต่อวงจรนะครับ โดยจะมี piezo นะครับในการส่งเสียงเตือนนะครับใน emergency stop ครับ พี ไอ อาร์ sensor นะครับ ใช้สำหรับตรวจสอบว่ามีแมวอยู่ในเครื่องไหม Top push button นะครับ เมื่อที่โกยนะครับของเสียมาโดน จะทำให้มอเตอร์หมุนกลับทันทีครับ Pololu Motor Controller นะครับ ใช้ควบคุมการทำงานของมอเตอร์ มอเตอร์เกียร์นะครับ ใช้หมุนที่โกยของเสียครับ แบตเตอรี่นะครับ ใช้จ่ายไฟเลี้ยงมอเตอร์ครับ Bottom Push Button นะครับ เมื่อมีที่โกยของเสียมาโดนนะครับ จะทำการหยุดที่โกยครับ Flex Sensor นะครับ จะติดที่ที่โกยของเสียครับ เมื่อเกิดการโค้งงอมากกว่าที่ตั้งค่าไว้นะครับ จะเกิดการ emergency stop ครับ ตัวสุดท้ายนะครับคือตัว Arduino ครับ เป็นตัวประมวลผลครับ และนี่คือโค้ดที่ผมเขียนไว้นะครับ จะมีดังนี้ครับ มันยาวมากผมเลยไม่สามารถทำเป็นสไลด์ได้ครับ นี่นะครับคือโค้ดของผม ส่วนตารางบันทึกผลนะครับ ผลการทดลองนะครับ สรุปได้ว่าเครื่องของผมเนี่ยไม่ไม่มีข้อผิดพลาดเลยครับ จากการที่ทำมาครับ การทำงานเนี่ยเป็นปกติทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์แบบมากครับ ขอบคุณมากครับ